สรุปผลการดำเนินงานวิทยาลัยชุมชนยะลาประจำเดือนเมษายน 2568 วันที่ 3 เมษายน 2568 นางสาวศศิการ ชีถนอม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนวิทยาลัยชุมชนยะลาสีเขียวพัฒนาสู่ความยั่งยืน รุ่นที่ 2 สำหรับนักศึกษาและอาจารย์ผู้สอนของวิทยาลัยชุมชนยะลา ดำเนินโครงการโดยนางสาวณัฐลักษณ์ อิสระ ครู คศ1 ภายใต้โครงการวิทยาลัยชุมชนสีเขียวสู่ความยั่งยืน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมโศกเหลืองวิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 4 เมษายน 2568 นางสุภมาศ เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและคณะทำงาน จัดกิจกรรมภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชน ตามแผนพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันวิทยาลัยชุมชน ระยะเวลาอบรม 40 ชั่วโมง ดำเนินการระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 และ 8 ถึง 11 เมษายน 2568 โดยมีผู้เข้ารับบริการเป็นสตรีในชุมชนบ้านนาเตย จำนวน 20 คน ณ กลุ่มสตรีบ้านนาเตย ตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน จังหวัดยะลา วันที่ 8 เมษายน 2568 นางสาววันเพ็ญ พงษ์สุวรรณสิริ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมแผนพัฒนาและทบทวนแผนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ โดยมีนางสาวทรงจันทร์ แสงอรุณ ครู คศ2 เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ภายใต้โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตทางการเกษตร ของศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดขึ้น ณ ห้องประชุมมะเมา ชั้น 2 วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 8 เมษายน 2568 นางโนฮิดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา พร้อมทีมงานนักศึกษาจิตอาสา ดำเนินการสำรวจและยืนยันข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนจนในระบบ TPMAP ฐานข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้าหมาย ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ 5 มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่จังหวัดยะลาอย่างยั่งยืน ณ พื้นที่ตำบลเปาะเส้ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 9 เมษายน 2568 นางสาวอรัญญา ชื่นจิต นักวิชาการศึกษา พร้อมด้วยคณะทำงาน จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการผลิตผักปลอดภัย ผักเคล ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐาน มุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิคในการปลูกผักเคลให้มีความปลอดภัยและได้มาตรฐาน GAP โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 20 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 เมษายน 2568 ณ กลุ่มเกษตรกรหมู่ที่ 3 ตำบลยะตะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา วันที่ 10 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการออกแบบแบบแผนการจัดการสภาพแวดล้อมที่สอดคล้องกับ UI Green Matrix ภายใต้โครงการวิทยาลัยชุมชนสีเขียวสู่ความยั่งยืน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวณัฐลักษณ์ อิสระ ครูคศ1ผู้รับผิดชอบโครงการ และบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน ณ ห้องประชุมโศกเหลือง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 10 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานการประชุมวิพากษ์หลักสูตร หัตถกรรมจักสานสร้างสรรค์ มีผู้เข้าร่วมอภิปรายวิพากษ์หลักสูตรจากหลายภาคส่วน อาทิ นายรองเมือง รักขลา นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลา นางมาซือนะ สาแมโน วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการจักสานเส้นพลาสติก สมาชิกกลุ่มจักสานเส้นพลาสติก ตำบลเปาะเส้ง และผู้สนใจในอาชีพจักสาน จำนวน 10 คน ณ ห้องประชุมม้าเมา วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 10 เมษายน 2568 นางสาวทรงจันทร์ แสงอรุณ ครูคศ2จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมทักษะการแปรรูปพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร พื้นที่ทุ่งยามู ภายใต้โครงการส่งเสริมเส้นทางพืชสมุนไพรพื้นถิ่น สู่ตลาดสร้างรายได้ชุมชน โดยมีประชาชนเข้าร่วม 25 คน ณ ห้องปฏิบัติการอาหาร ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 11 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา นำทีมคณะผู้บริหารและบุคลากร จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ ประจำปี 2568 เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลา จัดขึ้นณห้องประชุมโศกเหลือง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 11 เมษายน 2568 นางโนฮีดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมความรู้เพื่อส่งเสริมความสุขและความเข้มแข็งของชุมชนในจังหวัดยะลา เพื่อเปิดโลกทัศน์และสร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่มชุมชน มีผู้เข้าร่วมจำนวน 20 คน ประกอบด้วยสมาชิกกลุ่มจักสานเส้นพลาสติกตำบลเปาะเส้ง และกลุ่มปีซัดบาติกตำบลลำใหม่ ณ กลุ่มหัตถกรรมจักสานตำบลโคกโพ และกลุ่มผ้าพิมพ์ชาววังตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วันที่ 18 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่ 4/2568 โดยมีคณะอนุกรรมการและบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้น 3 วิทยาลัยชุมชนยะลา และผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting วันที่ 19 เมษายน 2568 นางสุภมาศ เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการ จัดกิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรขนมหวานในร้านคาเฟ่ รุ่นที่ 2/2568 ระยะเวลาอบรม 36 ชั่วโมง มีผู้เข้ารับบริการจำนวน 20 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 24 เมษายน 2568 ณ ห้องปฏิบัติการอาหาร ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 21 เมษายน 2568 นางโนฮิดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมการฝึกอบรมการสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติรุ่นที่ 1 ภายใต้โครงการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมความสุข และความเข้มแข็งของชุมชนในจังหวัดยะลา มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 18 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 เมษายน 2568 ณ ที่ทำการกลุ่มปีซัดบาติก หมู่ที่ 1 บ้านปีซัด ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 21 เมษายน 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาได้จัดโครงการศึกษาดูงาน เรื่องการจัดการด้านการเกษตรสู่การพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าภายใต้เกษตรทฤษฎีใหม่ โดยมีคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา คณะกรรมการส่งเสริมกิจการวิทยาลัยชุมชนยะลา และคณะอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมศึกษาดูงานในครั้งนี้ ณ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 22 เมษายน 2568 นางสาวจุฑารัตน์ คงเมฆ ครูผู้ช่วย จัดอบรมหลักสูตรการเตรียมความพร้อมก้าวสู่ผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพรุ่นที่ 1 ภายใต้โครงการ Smart Elderly พัฒนาความพร้อมวัยแรงงานสู่ผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 55 คน จัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน 2568 และวันที่ 29 ถึง 30 เมษายน 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา ตำบลลำพญา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 22 เมษายน 2568 นางสาวณัฐลักษณ์ อิสระ ครูคศ1และคณะทำงาน จัดกิจกรรมภายใต้โครงการวิทยาลัยชุมชนสีเขียวสู่ความยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กิจกรรมที่ 3 การดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อขับเคลื่อนวิทยาลัยชุมชนสีเขียวพัฒนาสู่ความยั่งยืน การรีไซเคิล และการลดการใช้พลาสติก การลดขยะอาหาร โดยมีนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วมจำนวน 25 คน ณ ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 24 เมษายน 2568 นางสาวชื่นชีวัน บุญทัน ครูคศ2เป็นประธานประชุมยกร่างหลักสูตร พัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้สื่อส่งเสริมทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย ภายใต้โครงการจัดประสบการณ์ส่งเสริมทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย โดยมีนางสาวอรรัตน์ เจริญพรทิพย์ หัวหน้าหลักสูตรสาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัย และได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ นางสาวชุติมาธร ณ มาเส ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 2 เข้าร่วมยกร่างหลักสูตรในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมรวงผึ้ง ชั้น 3 วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 24 เมษายน 2568 นางโนฮีดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมฝึกอบรมการสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติรุ่นที่ 2 โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 18 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 เมษายน 2568 ณ ที่ทำการกลุ่มปีซัดบาติก หมู่ที่ 1 บ้านปีซัด ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 24 เมษายน 2568 นางสาวอรัญญา ชื่นจิต นักวิชาการศึกษา จัดโครงการส่งเสริมการผลิตเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพการผลิตทางการเกษตรในพื้นที่จังหวัดยะลา ดำเนินโครงการและจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอรามัน จังหวัดยะลา โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมอบรมจำนวน 20 คน วันที่ 25 เมษายน 2568 นางสาววันเพ็ญ พงษ์สุวรรณสิริ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดโครงการวิทยาลัยชุมชนสีเขียวสู่ความยั่งยืน โดยมีนางสาวณัฐลักษณ์ อิสระ ครูคศ1 เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ จัดกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อขับเคลื่อนวิทยาลัยชุมชนสีเขียวพัฒนาสู่ความยั่งยืน ประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการประยุกต์ใช้กับหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน โดยมีอาจารย์ผู้สอนประจำวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 15 คน จัดขึ้นณห้องประชุมโศกเหลือง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 26 เมษายน 2568 นางโนฮีดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมการฝึกอบรมการทำโรตีบากา โรตีกรอบมินิ จำนวน 12 ชั่วโมง ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ 5 มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดยะลาอย่างยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เข้าร่วมอบรม 28 คน จัดในระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 เมษายน 2568 ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลเปาะเส้ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 28 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำผลิตภัณฑ์สมุนไพร ได้แก่ ยาดมสมุนไพร ยาหม่องสมุนไพร และพิมเสนน้ำ ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ 5 มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่จังหวัดยะลาอย่างยั่งยืน ดำเนินโครงการโดยนายอาสมิง มะแซ ครูคศ2 โดยมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมจำนวน 25 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 เมษายน 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 28 เมษายน 2568 ณ เวลา 8 นาฬิกา ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการ ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติประจำเดือนเมษายน ณ วิทยาลัยชุมชนยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 29 เมษายน 2568 นางสาวสุนทรีพันธ์ กำปั่นทอง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมที่ 1 การประชุมเพื่อสำรวจและเตรียมความพร้อมชุมชน ภายใต้โครงการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงของชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 15 คน จัดขึ้น ณ หมู่ที่ 4 บ้านคดศิลา ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา วันที่ 29 เมษายน 2568 นางสาวทรงจันทร์ แสงอรุณ ครู คศ2 พร้อมคณะทำงาน จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาองค์ความรู้ทักษะอาชีพสู่ชุมชน Reskill Upskill ในหัวข้อการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และยกระดับสู่การสร้างรายได้ชุมชน ภายใต้โครงการพัฒนาเสน่ห์อาหารพื้นถิ่นอย่างมีส่วนร่วม สู่ความสุขชุมชน มีประชาชนในพื้นที่ตำบลยุโป เข้าร่วมจำนวน 25 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 เมษายน 2568 ณ ที่ทำการชุมชน ตำบลยุโป อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ 29 เมษายน 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดการประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา ครั้งที่ 4/2568 โดยมีนายกิติ กิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา คณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วม ณ ห้องประชุมรวงผึ้ง ชั้น 3 วิทยาลัยชุมชนยะลา และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting วันที่ 30 เมษายน 2568 นางสาวศศิกาญ ชีถนอม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมวิพากษ์หลักสูตร พัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้สื่อส่งเสริมทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย ภายใต้โครงการจัดประสบการณ์ส่งเสริมทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย โดยมีนางสาวอรรัตน์ เจริญพรทิพย์ หัวหน้าหลักสูตรสาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัย ผู้รับผิดชอบโครงการ และได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ นางสาวอาทิตยา วงศ์มณี อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาการดูแลและพัฒนาเด็กปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมอภิปรายเชิงปฏิบัติการ ณ ห้องประชุมรวงผึ้ง ชั้น 3 วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ 30 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะทำงานโครงการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ลงพื้นที่เพื่อร่วมประชุมเครือข่าย วางแผนส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์มานิ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชัน อำเภอบานังสตา จังหวัดยะลา